การปรับระดับเตียงเพื่อให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืน ก่อนที่เราจะปรับระดับเตียงเพื่อให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืน จะต้องทราบส่วนประกอบของเตียงก่อนนะคะ อันแรกนะคะ คือเตียงนอนเพื่อให้ผู้ป่วยนอนราบ อย่างที่สองจะมีที่รองเท้านะคะ โดยเมื่อเราปรับระดับเตียงให้สูงขึ้น เท้าจะต้องวางตั้งฉากกับที่รองเท้า ต่อมานะคะ จะมีสายรัดส่วนของร่างกายของผู้ป่วยซึ่งมีสามเส้นนะคะ เส้นแรกจะเป็นสายรัดที่รัดระดับหน้าอกของผู้ป่วย เส้นที่สองจะรัดที่กระดูกเชิงกรานหรือสะโพกของผู้ป่วย และเส้นสุดท้ายนะคะ จะรัดที่ระดับหัวเข่าของผู้ป่วย เมื่อมีการจัดให้ผู้ป่วยนอนและรัดสายรัดเสร็จแล้วนะคะ จะมีการควบคุมการปรับระดับเตียงขึ้นลงด้วยรีโมท ซึ่งจะมีปุ่มที่ปรับขึ้น ปรับลงและมีปุ่มหยุดค่ะ การปรับเตียงผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนนะคะ ขั้นตอนแรกต้องให้ผู้ป่วยนอนราบกับเตียงนะคะ และตรวจสอบว่าลำตัวของผู้ป่วยอยู่ในแนวตรงกลางของเตียง และเท้าแนบกับบริเวณที่วางเท้านะคะ โดยให้ปลายเท้าตั้งฉากนะคะ นอกจากนี้เราต้องมายืนดูผู้ป่วยนะคะ บริเวณปลายเตียง และตรวจสอบให้มั่นใจว่าผู้ป่วยอยู่ตรงกลาง และลำตัวของผู้ป่วยตรงนะคะ ต่อมานะคะ จะเริ่มการทำจะเริ่มการรัดสายผู้ป่วยนะคะ ก่อนที่จะปรับผู้ป่วยลุกขึ้นยืน ขั้นตอนแรกจะต้องวางผ้านะคะ บริเวณส่วนของหน้าอก กระดูกเชิงกราน แล้วก็หัวเข่าของผู้ป่วยนะคะเมื่อวางผ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้เลื่อนสายนะคะ วางไว้ที่ลำตัวของผู้ป่วยบริเวณที่ต้องการรัด จากนั้นนะคะ ปรับสายนะคะ มาให้คล้องกับห่วงอีกหนึ่งข้าง บริเวณหน้าอกนะคะ หากเป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเลื่อนสายให้ต่ำกว่าบริเวณหน้าอกนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่รัดจนเกินไปนะคะ และมีการปรับสายรัดให้แน่นนะคะ แต่ไม่แน่นจนเกินไปเช่นเดียวกันนะคะ บริเวณเชิงกราน เอาสายมาคล้องกับห่วงนะคะ แล้วก็รัดบริเวณเชิงกรานให้แน่นนะคะ แต่ต้องไม่แน่นจนเกินไปนะคะ สุดท้าย รัดสายบริเวณหัวเข่านะคะโดยสายนะคะ อาจจะอยู่เหนือหัวเข่าเล็กน้อยนะคะ จะได้ไม่รัดตรงกระดูกสะบ้าที่หัวเข่านะคะ ตรวจสอบสายให้แน่นอีกครั้งนะคะ ว่ารัดผู้ป่วยแน่นดีแล้ว ก่อนที่จะปรับระดับเตียงเพื่อให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนนะคะ เราต้องวัดความดันและวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เมื่อความดันและการเต้นของหัวใจของผู้ป่วยอยู่ในภาวะปกตินะคะ เราสามารถปรับระดับเตียงของผู้ป่วยได้ ซึ่งก่อนจะปรับระดับเตียงนะคะ เราต้องแจ้งผู้ป่วยก่อนว่าเรากำลังจะปรับระดับเตียงของผู้ป่วยเพื่อให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนแล้วนะคะเมื่อปรับระดับเตียงให้สูงจนถึงระดับประมาณ สามสิบ องศานะคะ เราสามารถวัดความดันและวัดอัตราการเต้นของหัวใจของผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผู้ป่วยไม่มีอาการผิดปกติใดๆ เราสามารถปรับระดับเตียงให้สูงขึ้นได้อีกโดยปกตินะคะ เราจะปรับระดับความสูงของผู้ป่วยให้ยืนประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศา จะปรับเตียงต่อนะคะ เมื่อถึงระดับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศาแล้วนะคะ เราจะเอาหมอนออกค่ะ เดี๋ยวจะเอาหมอนออกนะคะ มีอาการอย่างไรบ้างคะ ปกตินะคะ มีหน้ามืดตาลายไหมคะ ซึ่งถ้าผู้ป่วยนะคะ มีอาการปกติ เราจะให้ผู้ป่วยยืนประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่หากผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เช่นหน้ามืดตาลาย เราสามารถปรับให้ผู้ป่วยลงได้ค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะปรับระดับเตียงลงค่ะ เดี๋ยวปรับระดับเตียงลงนะคะ โอเคนะคะ ปกตินะคะ